ครับนี่เราก็มารีวิวเจ้ากล่องออโต้ลิงนะครับแบบว่าไม่ต้องใช้ไฟนะครับกล่องนี้ติดตั้งง่ายๆนะครับ วางในรถนะครับแค่วางในรถนะครับก็เอาสายจากโทรศัพท์หรือซีดีนะครับเราเข้ามานะครับ ที่รูล่างเลยนะครับ แล้วก็หกรูบนเนี่ยเราไว้เข้าปีนะครับแต่ละตัวนะครับแต่ละคันนะครับเสียบเข้าไปนะครับ ง่ายนะครับเสียบเข้าไป ปึ๊บ สายเนี่ยโยงเข้าไปหาลาย เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ แต่ละคันมันจะเพิ่มเสียงแรงดันเราตรงนี้ปุ๊บแล้วก็มาเพิ่มที่ปีได้นะครับ แล้วก็มันเล่นได้สามคันพร้อมกันเลยนะครับอีกสองคันก็มาเสียบพร้อมกันแล้วก็เข้าไปต่อที่ปีนะครับ เสียงก็จะเร่งได้เยอะอยู่นะครับแรงดัน นะครับเดี๋ยวเรา เร่งเสียงให้ดูครับ อันนี้นะครับเดี๋ยวเราเร่งเสียงให้ดูนะครับ ชัดเจน
Production.
เสียงชัดเจนนะครับ สัญญาณก็จะมาเต็มนะครับเสียงก็ทำให้ไปคันอื่นได้หลายคันนะครับโดยวิธีกล่องตัวนี้ตัวเดียวนะครับเดี๋ยวเราจัดโปรให้ครับมีอยู่ห้ากล่องครับ ทักแชทมานะครับสวัสดีครับ